สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้มาเล่นนำแม่นุ่ยเนาะป๊าดบ่ออกจากห้องจักเที่ยว่าแม่นเฮ็ดหยังแม่ว่าแม่นสานกระด้งอย่าฟ้าวโอ้ยเอาใบลอยออกก่อน
เออ บ่
โอ้ยเจ้าสิติดเฮ็ดหยังเอาใบลอยมาเฮ็ดเป็นโบใส่นี่เฮ็ดเป็นอันใบจันสี่อันเอามาเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดให้
บ่
เสียโลดโอ้ยมันบัง อุ้ยพี่น้องเมืองแน่ป๊าด
มันเป็นหู
เงียบกระด้งใหญ่
อืม
แม่อสมมีอยู่เด้อค่ะอันอันเม็กแต่ว่าบ่มีอัน แนวกลมๆคือเพิ่น สะอ่อนวันที่สิบเอ็ด สิบสองแม่นบ่นี่มื้อเดียวบ่นี่
สิบตาอีหยังสิบตาเห็นห้อยอีหยังเพิ่นว่านะ
สิบ สิบปากเว้าบ่เท่าตาเห็น
เออสิบปากเว้าว่าเฒ่าตาเห็น
ปากหนูนี่นะเว้าแต่ผู้เดียวเดียวเนี่ย ปุ้ยบ่ออกจากห้องจากหยัง
ผู้ผู้เว้าอยู่แมบแมบมันมามืด
มามืดซ้าย
ว่ามืดก็คงบ่โดน
สาธุเด้อปาดยังบุญบายอยู่เด้อแม่เด้อบ่บ่เด็ดออกปาดมึงเด้อพี่น้อง สะอ่อน
เงินเดือนผู้เฒ่า
โอ้ย
เอาพ่อใหญ่หอยดู
ปาดซุปเปอร์เฮล ปาดพี่น้อง
มาใส่บัด
นี่เอาผ้าเช็ดตัวออก
ปาดมาโด่งใหญ่แท้ บ่ออกเฮียนออกซ่านจักเที่ยมันมันอักเฮ็ดอีหยัง
ยากเนาะเฝ้าสมบัติ
สมบัติวิราชจันทร์เนี่ย
สมบัติพิราชจ้ะ
ทางเวทีก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องคะตอนนี้ เวทีเฮากำลังเฮ็ดเรียบร้อยกำลังเฮ็ดอย่าง แบบว่าออกแบบเวทีอยู่เนาะค่ะเนาะปาดของซุปเปอร์เฮล
เหยียบแม็กเดียวเหยียบแม็กเดียว
สะอ่อนแก๊บปากเก็บๆได้ถ้าแก๊บปากเก็บๆแล้วพี่น้อง
เออกาแฟเก่านี่มาใส่อีกบ่
บ่แม่นพ่อใหญ่ ต้องเอาลงเอาลงมาให้มันเหยียดเด้ให้อิหยังทับมัน
เห็นมาเรื่อยๆเนาะสอง
จกออกมาจากถุงพ่อ
เพราะสงใด
ถุงยาม
มันสิไปแห้งเนาะกายกัน
โอ้ยเนาะ
ห้าสิบห้าหาเนาะ มาได้แล้วกันจังซี่ติ
อิหยัง
ไปวังหันบ่ทันได้บ่
เอ้ยพ่อใหญ่อันนี้จะมาเว้าไปแต่สั่งแท้ เอ
ปากมันก็
อ
ตั้งนับมือ
บุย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 
ชักจะสงสัยแล้วนะ
หันหน้ามาเว้าดู หันหน้ามาเว้าดู
เออหันหน้ามา
หันหน้ามาเว้าดูถ้าว่าเจ้าของเว้าดีนั่น
หันหน้า เออ
เออเอาทำไม
หันหน้ามาเว้าดู
เอาทำไม
เอาไป
แขวแล้วเอาไว้ถ้ากินข้าว
เออเออเออปาด
อีหยัง
ปิวได้แม่เนาะข่อยนำได้จับได้ได้แม่เนาะ อืมขออันท้ายมันหน่อยๆจักสองสามใบข้อยก็มีแรงดอก จักใบก็ได้ดอกอันท้ายมันนี่แม่แม่
เออ
เออ
แบ่งอันท้ายมันให้นำจักบาทแหน่
ห้องแม่ตั้งสองหมื่นละ
ฮะ คือเฮ็ดมื้อละห้าพัน
ห้องตั้งสองหมื่นละ
ป๊าดคือดีแท้วะ
หมื่นละหมื่น
คือดีแท้
เอาที่ไหนได้พ่วงเก่าดีวะติ
เออเอาเอาเปลี่ยนไป เปลี่ยนตัวย่อยนี่ หนีเอาตัวใหม่มาใส่ตัว
เออบัดบ่จักเอาเงินมื้อนี้ไปแลกเอาไปห้าร้อยมาเฮ็ดตัวบัด
เออ
ป๊าดสะอ่อนเนาะ
เอาไปไว้ใส่ละ ให้มันเหียบไหม
แม่เอากระดาษ เอ สี่ พับเป็นสามสี่เหลี่ยมซะเนี่ยแล้วก็ไปดามหัวมันน่ะมองกัน มองกันอันนั้นน่ะ
ให้มันออกแข็งว่ะ
อืม บอกว่าหนูจะทำให้ก็ไม่กล้าอยากให้ทำเนาะกลัว ย่านจะเสียเงินค่าเฮ็ด
ไม่ใช่หรอกฉันก็อยากทำของฉันเอง
เอาออกก่อนเอาสายอันคล้องออกก่อนแล้วก็เอาเอากระดาษไปพับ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 ไปดามก่อน
มันมันถือล่ม
ถือกลงมาถือกลงกับซามมันจะเอาออกมันกันนั่นคือเก่าเสียนางรถเปียงนั่นนี่
เอาเอาออกมาอย่างนี้
จะไปเสียเฮ็ดทับทิมกรอบ
โอ้
ถ่ายคลิปอยู่นั่นนั่นเป็นของหนูแน่นอนเลยมันตกลงมานี่ สาธุเด้อได้น้ำเพิ่นเนี่ยเด้อ มัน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  เนี่ยเอาแนวมาดามตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ออกก่อน บ่ออกกระดามเลยนี่เอา เอากระดาษ เอ สี่ มา
พ่อเอา เอ ซี มาดูพ่อ พ่อ
จะเป็นเงินเนาะ อันนี้จากผู้ใดก่อค่ะ
เงินเดือนผู้เฒ่า
อืมสั่งมีเงินเดือนแท้
รายเดือน
นี่ดามตรงนี้ไว้ เหตุเร็วๆ
เอาแล้วกินยาล้างอาหารโอ้ยหามึงเลย
ตอบอันนี้เขาอยู่
ที่ล้างโดนใช่ปะ
สุดยอดครับ ได้มาว่าไล่ตะเวนให้
ปลุกเดหุ่นฉันกินข้าวอิ่มแห้ง
โอ้เจ้า คนยังอยากกวนคนฮะ
แล้วน้ำกินมาเนี่ย
เอาเจ้าว่ายกมามันสิมีบ่
กินแม่น้ำ
พับก่อนยังวะ
ฮะ
พับ พับนั่งเงา เอ
นี่เหรอ
อ
เอากี่ชั้น ไอ้ชั้นหนึ่งวะ
แล้วแต่ทำไมไม่พับสามล่ะ
นี่เหรอ เอานี่เหรอ
ใช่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  เอา สะอ่อน โคตรมัน โคตรมันแห่งปี
โอ้ยของเจ้าของบ่ทันเฮ็ดซื่อๆดอกปลูกยามาอันนี้หลาย
เจ้าอย่าหาใส่น้องมาเห็ด ขายปลาจะมาเมื่อย
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอีกให้มันได้สี แม่ก็ยับมันทั้งอีก โอเคจับขึ้นเมืองบัดนี้ ขันมันอ่อนก็ให้หนูโหลด
มื้อไปหาหมอตัวไหนแม่โอ้
โอเค
อยู่ไปอยู่มาก็เลยมาหอดมื้อนี้
นี่
เอ้ยผู้เฒ่าไปไปสอดเขาหุ่น
นี่ บ่หนูไปเก็บไว้ให้ให้หนูเอาเก็บไว้ให้บ่
บ่อนอันนั้นอยู่แหม
บอนอีหยังอยู่
บ่อนผ้าม่านอยู่
บ่หนูสิเอา
เออได้นอนเบิ่งซุมื้อติ
หอยโกโรอยู่
เออมื่นตาขึ้นก็ได้เห็นเงินหมื่น
บ่หนูสิเอาไว้มัน มันแบน
ฮะ
หนูสิเอาไว้มัน มันค่อยบ่ยับ
นี่แหมป้ายนี่ก็มาบังเงินหมู่นี้ให้
บ่
แท้เสียหมู่นี้มาพับเป็นดาวกระจายติดหนี้ติดหนี้ติดนั่นติดหั้น
หาเอาใหม่ก็ได้
บู๊ย สะอ่อนเนาะโอ้ยฝากไปถึงเจ้าของมาลัยเด้อเป็นตาโวยวายอยู่เด้อ อืมโอ้ย
โอ้เงินฉันไปกดออกมาปุ๊กลุกเอ้ย
เงินก็เงินก็เงินเจ้าของแกก็แกเงินเจ้าของ
ให้เขา
โอ้ยจักแม่น
ยัน
วาสนาพลภัยให้เนาะ
ยันผัวอยากอายหมู่เบิ่งเบิ่งสิเปิดให้เบิ่ง ยันผัวอยากอายหมู่
อย่ามาเว้าดอกอันรู้จักอยู่ดอกอันหมู่เหรียญนี่ให้ซะนี่เปียง
เนี่ย ใส่ ใส่เหรียญใส่มีแต่เงินดอนด้วยนี่
เงินดอนเงิน
อุ้ยเงินดอนพุ่นน่ะ หัวพ่อปานได้ผัว
ป่ะๆเราไปเฮ็ดเอาขนมป่ะทับทิมกรอบ
โอ้ยไปโลดปลูก
โอ้ยโอ้ยบ่มีหมู่
เอาเขาอีหวานอีปอบหมู่นั่นล่ะ
เอาก็บ่คิดบ่อยากอยากแท้
บ่ สินอนละ
คือย้าน
เอาหมอนมาเถา เดี๋ยวสิตามไปเดี๋ยวถ่ายคลิปแต่คลิปก่อน พุ่นน่ะไปถ่ายเขาเฮ็ดเวทีพุ่น
สะออน บ่สิถ่าย คือนอนให้แข็งแงงซั่น ห่วย หลับตามิบๆแท้น้อ
นี่ขอมาไล่เนี่ย ขอมาไล่ ขอไหม
บ่คร้านเว้านำ ทางพุ่นก็เวทีเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดเวทีค่ะ นะคะเปงลางเปงลางอยู่ เออพ่อไผกำลังเอาเวทีเอาเหล็กเอา อันอิหยังลงเนาะค่ะเนาะโอ้ย มาสะอ่อนมาเห็นออกห้องจักเที่ยก็เลยมาเบิ่ง ปอดปอดปอด
ป้าดพ่อไปถ่ายอินทผลัมใส่วะ
พี่น้อง เวที ทางเวทีกำลังเตรียมครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้องโดมใหญ่นี่แหละค่ะกำลังขึ้นเวทีลังลานหลัง นะครับเนาะแล้วจั่งพ้อกัน ป๋าแขกก็มา พอกันไลฟ์สดค่ะพี่น้องผู้ใดว่าท่านใดบัตรออนไลน์เด้อค่ะเด้ออย่าลืมนะคะเนาะซื้อกาแฟสองกล่องเราจะได้บัตรออนไลน์ฟรีหนึ่งบัตรนะคะ สองกล่องขึ้นไปนะคะหรือจะเป็นเซตของยาบันดงกับยากระไสเสียนกับ กาแฟ นะคะชุด เก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งก็จะได้บัตรออนฟรีออนไลน์นะคะ นะคะ ดูรายละเอียดอยู่ที่เฟซหัวหน้าโจยมนินทร์ค่ะกับ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เฮ้อสลบแล้วบัดเนี่ย อุ้ยขาขึ้นห่างเถอะเนาะ แก้ว แล้วพี่น้องพ้อกันนะคะวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะคะสิบเอ็ดเป็นหมอลำเพลินย้อนยุคค่ะพบกับ
เอาเธอหันใส่มาใส่หยังฉันเดี๋ยวนี้ เอาหมอนี่แหม่
<laughs> เอาพอหมูตัวนี้ติสิขาใช้งาน
เออ แนวทายมืออื่นบ่อยาก
<laughs> เอากำลังโฆษณาพอดีแล้วมันกลับกล่องหาเจ้าของบ่ได้เนาะแม่
เดี๋ยวพอเขาจะว่าฉันบ่มีมารยาท
นี่ก็ มีคือเก่านั่นล่ะนอนผู้ใดจะนอนพับเพียบได้ยุติเดือนนี้
ฉันนอนของฉันดีๆก็หาว่าฉันบ่มีมารยาท
เอ อ บ่ผู้ใดว่า
มีก็แล้วกันสูเทียนั่น
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจัดให้
ฉันนอนของฉันพากันมาทายฉันเองนี่
นอนก็สินบให้วายเพิ่นสิเดินเฮ็ดจังไดเฮ็ดสิได้เฮ็ดจังไดนอนก็ได้นอนจังไดนอนแบบมีมารยาทเฮ็ดให้มันกันนะเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดดู <laughs> นอนพับเพียบ
ฉันนอนของฉันพากันมาทายเนี่ยเหมือนพากันคอมเมนต์มาว่า
นอนบ่ตี
เออ
ฉันบ่มีมารยาท
บ่เป็นหยังดอกสำหรับหนูบ่เป็นหยังหนูบ่ได้ว่า
นอนต้องตี
เจ้าบ่ได้ว่านะ
อืม ผู้นี้อยากเอามาใส่ไว้เลยบ่อยากถ่าย
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นพ่อไส้
แม่นบ่
เออ ทายประจำว่ะ
อุ้ยเข้าเพิ่นว่านแล้วตัวนี้อยู่ข้างบ้านเฮา อันนี้เข้าหน้าเขาเจ้าเด้อค่ะเด้อ
ว่าหนาไรสดบ่กู
บ่ว้าว
นั่น
อ่านนะคะ เดี๋ยวจงพอกันค่ะในเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอ
ป้าเฒ่าพาไปในบ้านปะ
หนูบ่ได้แต่งเจ้าเด้
ขับมอเตอร์ไซค์ไปปะ
บ่
เดี๋ยวพอกันไหมค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลำเพลิน Official นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
หนูมีแต่ห้ามเจ้าตัว
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ